สวัสดีจ้ามื้อนี้ประโยพาพี่น้องมา เบิ่งสวนรอบบ้านคือเก่าเด้อจ้า มาเลาะ รอบบ้าน คือเก่าจ้าไปไสบ่ได้จ้า อันนี้ซ้ำต้น มะขามแปรจ้า มะขามเทศ มะขามแปรบ่มีหนามจ้าขามแปรใหญ่ ขามแปรบ้านเฮาเนาะจ้า แต่ว่าพันธุ์บ่พันธุ์บ่มีหนามจ้า เอาไว้ไปปลูกนาจ้า ไปอยู่เข้ามาในเมืองเลยบ่ได้ออกไปนาจ้า คิดฮอดนาอยู่ ปลูกข้าวไว้ปลูกต้นไม้ไว้ ฝนบ่มาย้านตายอยู่จ้า แต่ว่าบอกน้องๆหดไว้ท่าอยู่จ้า เพียจิน เตยน้อยกำลังแตกกอจ้า ถ้าต้นใหญ่เราตัดต้นใหญ่ออก แล้วเขาสิแตกกอออกมาหลายๆจ้า ทำมะขาใส่กระถางไว้นำจ้า ต้นมะกรูดจ้า เอาไว้ใส่แจงเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งสวนผักประยุจ้า ปลูกผักลูกผักบุ้งกำลังเกิดจ้า ซ้ำโหระพานำจ้า ปลูกผักกาดนำจ้า หัวก็สิขึ้น ทางนี้บ่ทันได้ขึ้นจ้า ปลูกหอมป้อมมันคือบ่ขึ้นแล้วจ้า ซ้ำโหระพาไว้จ้า กะเพรา กะเพราใส่กระถางจ้า สวนผักประโยชน์จ้า ที่น้อยประโยชน์ปลูกใส่กระถางเอาจ้า อะโวคาโดจ้าใส่กระถาง ปลูกไว้เป็นโฮมจ้า อันนี้หญ้าหญ้าสมุนไพรจ้าเอาไว้ต้ม เอามาตะหนองคายจ้าน้ำยายรุ่น ใส่กระถางไว้งามงามจ้า ต้มจินจ้าเอาใบต้ม ต้มใส่ใบเตยจ้า ดอกพุดบ้านเฮาจ้าหอมหอม เอามาปลูกไว้ไหว้พระจ้า วันพระเฮาเจ็บไปไหว้พระจ้าบ่ต้องไปซื้อ พ่อแม่พาเอาดอกอะนะ พุดนี่ละจ้าไหว้พระ เพิ่นบ่ซื้อดอกไม้จักเทื่อแต่สมัยก่อนเนาะจ้าปลูกไว้อ้อมบ้านหอมหอม อันนี้ลูกปลูกไว้จักว่าต้นหยังดอกจ้า แม่เฒ่าโบราณแม่บ่รู้จักจ้า พี่น้องรู้จักก็บอกแหน่เด้อจ้า นี่กล้วยไม้รู้จักอยู่จ้า อันนี้บ่รู้จักจ้า มันเป็นต้นสมัยลูกจ้า สมัยแม่บ่มีจ้า ข้างหน้าก็ตัดจ้า ตัดออกแล้วก็แดดแดดจ้า ตัดให้เพิ่นปลงใหม่จ้า ต้นไม้ อะโวคาโดจ้า ปลูกไว้เป็นฮ่ม อันนี้ต้นสำสาจ้า ปลูกไว้เป็นฮ่มจ้า ใบหลาย ใบเป็นปุ๋ยพร้อม ปลูกใส่กระถางจ้า แต่ว่าผู้เฒ่าโบราณปลูกไว้นาเนาะจ้า เป็นฮ่มมีกระท่อมน้อยอยู่ ฮ่มดีหลายจ้า เอาใบเป็นปุ๋ยจ้า ประโยชน์หลายหลายจ้าใบ มีฮอดลำไยจ้า ต้นกระชายจ้า อะโวคาโดจ้า มังกรจ้า แดดหลายจ้ามื้อนี้ ชมสวนรอบบ้านแล้วมากินข้าวนำประโยชน์เด้อจ้า กินข้าวกับเอ่ออบปลาแห้งจ้า ปิ้งปลาแห้งกับส้มงัวจ้า ต้มไข่แกงหน่อไม้จ้า แจ่วส้มจ้า กินกับแกงหน่อไม้แซ่บหลายจ้า มาจ้า มากินนำประโยชน์จ้า มีหมากแข้งมะระบักเขือ ขาวบักเขือม่วงจ้า ผักอีเลิศ ใบขิงจ้า มาจ้า มากินข้าวนำประโยชน์นะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่มา ชมรอบบ้านนำประโยชน์กินข้าวนำประโยชน์นะจ้า ข้าวเหนียวจ้า แกงหน่อไม้แซ่บหลายจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า